ปัญหาที่เกิดขึ้นที่สมองเนี่ยย่อมส่งผลกระทบไปทั่วร่างกาย สวัสดีครับ ผมหมอแยมนายแพทย์จิรเจตน์สุขสุเพิ่มนะครับ จากเพจหมอหมอ ช่วงหมอเมาส์มอย เพจแบ่งปันความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีคำถามจากทางบ้าน เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสมองครับ ประเด็นก็คือเรื่องของเส้นเลือดสมอง เส้นเลือดสมองนะครับ หรือเราเรียกกันว่า cerebral artery นะครับ ประกอบด้วยส่วนสำคัญเนี่ย สองสาม ส่วนนะครับ อันแรกก็คือระบบของเส้นเลือดครับ ก็คือระบบนำเลือดเข้าสมอง อันที่สองคือระบบนำเลือดออกจากสมอง ระบบที่นำเลือดเข้าสมองก็คือเส้นเลือดแดงถูกไหมครับ ระบบที่นำเลือดออกจากสมอง เรียกว่าเป็นเส้นเลือดดำ ปัญหาทั้งสองส่วนนี้ครับจะทำให้ฟังก์ชัน จะทำให้การทำงานของสมองเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ เกิดปัญหาขึ้นมา ปัญหาที่เกิดขึ้นที่สมองเนี่ยย่อมส่งผลกระทบไปทั่วร่างกาย ปัญหาสมองที่เราเจอกันมากนะครับ และเราก็ต่างกังวลกัน ก็คือเรียกกันว่าโรคหลอดเลือดสมองนะครับ คำว่าโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ เราหมายถึงโรคของเส้นเลือดแดงของสมองครับ เส้นเลือดแดงของสมองเนี่ยนำเลือดไปเลี้ยงถูกไหมครับ เลือดก็จะไปพร้อมสารอาหาร ออกซิเจน ทำให้เซลล์สมองของเราเนี่ย ซึ่งเป็นเซลล์ที่ใช้พลังงานสูงครับ เขาต้องการอาหารนะครับ โดยเฉพาะน้ำตาลกลูโคสเนี่ยตลอดเวลา ถ้าสมองของเราขาดกลูโคสครับ จะเกิดความเสียหายได้ง่าย อันที่สองเขาต้องการออกซิเจนในปริมาณมาก การขาดออกซิเจน การที่ระบบทางเดินหายใจมีปัญหาจะทำให้เกิดภาวะสมองตายได้ เจ้าตัวเส้นเลือดแดงนะครับ ปัญหาหลักๆของเขาเนี่ยก็คือในเรื่องของเส้นเลือดมันแตกกับเส้นเลือดมันตีบ ในประเด็นของเส้นเลือดแตกนะครับ ส่วนใหญ่ครับ เกิดจากอันที่หนึ่ง สภาพของเส้นเลือดครับ มีตะกันไปเกาะเสียความยืดหยุ่น และความดันโลหิตสูง ความดันเลือดที่สูงครับ เมื่อเป็นไปนานๆเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดสมองนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อของตัวเส้นเลือดที่มันเป็นท่อเนี่ย มันเสียสภาพ มันขาดการยืดหยุ่น มันแข็งตัวนะครับ เส้นเลือดที่มีพวกไขมันไปเกาะ ก็จะมีส่วนสำคัญที่จะเกิดผลเสียตามมานะครับ ก็คือในเรื่องของไขมันเนี่ย นอกจากทำให้เส้นเลือดตันแล้วครับ มันทำให้เส้นเลือดเนี่ยเกิดการอักเสบ แล้วมันก็จะเปราะ แล้วมันก็จะแตกได้ง่ายเมื่อเกิดความดัน ความดันที่ว่าเนี่ยนะครับ อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยในจังหวะที่เราต้องใช้แรงออกกำลังกาย และสำคัญที่สุดก็คือการเบ่งครับ การเบ่งการเพิ่มแรงดันในท้องเนี่ยจะเพิ่มเส้นแรงดันในเส้นเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเส้นเลือดสมองที่เปราะแตกอยู่แล้ว ที่เปราะง่ายอยู่แล้ว ก็จะทำให้แตกได้ อาการที่สำคัญของเส้นเลือดแตกนะครับ ก็คือปวดหัวมากทันที หรือมีอาการอ่อนแรงความผิดปกติของใบหน้า หรือการพูดขึ้นกับบริเวณสมองส่วนต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอาการเหล่านี้นะครับ เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันทันทีทันใด โดยเฉพาะในคนที่มีประวัติเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงนะครับ ต้องบอกคนใกล้ชิด ถ้าเริ่มมีอาการปวดหัวมาก รุนแรงผิดปกติ ต้องบอกญาติบอกคนใกล้ชิด เตรียมตัวหยุดกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล เพื่อทำการตรวจประเมินที่เรียกว่าการฉายภาพสมองครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคที่เรียกว่า ซี ที สแกน หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ถ้าเราฉายภาพสมองแล้วเนี่ยเกิดเห็นภาพของเส้นเลือดสมองแตก คุณหมอจะมีวิธีนะครับในการจัดการรักษานะครับ ตามขั้นตอนที่ถูกต้องต่อไป สำคัญคือต้องรู้และต้องไปโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วครับ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจหมอหมอด้วยนะครับ สวัสดีครับ